ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา ทักทายสายบุญ
ใช่ครับใช่ครับ
ชื่อเรื่องน่าสนใจต้องให้คุณบังเล็กเล่าให้ฟังว่านะครับว่าเรื่องราวเป็นยังไงครับ
ครับผม ย้อนไปประมาณสักตอนอายุผมประมาณสัก19ประมาณ19ได้ราวๆ19ขึ้นไปครับ
ครับ
ผมได้ไปก่อวีรกรรมนิดนึงแล้วก็หนี ประมาณว่าแบบไม่อยู่แถวบ้านนะครับ
อืม
แล้วก็ไปบวช ไปบวชธุดงค์เป็นของอิสลามนะครับ
ครับครับ
มันจะมีแบบประเภทแบบ3 วัน10 วัน3 วัน4 เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับไปธุดงค์อะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ใช่แล้วผมมีโอกาสได้ไปแล้วปรากฏว่าไปเจอกลุ่มประมาณทั้งหมด ที่ไปด้วยกันประมาณสักหลัก200 คนได้พี่
อา
ทีนี้กลุ่มผมที่ไปประมาณสัก10 คนได้ราวๆ10 คนได้10 คนกว่าแล้วไปเจอที่หน้างานอีกรวมไปแล้วประมาณราวๆสัก15 คนขึ้นพี่ไม่แน่ใจว่าสิบเท่าไหร่
ครับ
15 16เราเนี่ยครับ ปรากฏว่ามันมีจุดที่ว่า คัดคนว่าจะไปจังหวัดไหนอะไรอย่างเงี้ย
อาครับ
เขาเรียกว่าจุดรวมอะนะใช่เป็น แล้วทีนี้พวกผมอะ ประเด็นคือว่าไม่เคยออกมาก่อนไม่เคยไปมาก่อนเป็นครั้งแรกใช่ไหมพี่
ครับ
ทีนี้จะเป็นแบบอารมณ์แบบเหมือนเด็กน้อยอะก็จะไปให้แบบซอฟๆหน่อยไม่รุนแรงมากอะไรเงี้ย ก็คือไปตามสุเหร่าพักแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่ไปเรื่อยๆตามจังหวัดนั้นจังหวัดนี้จังหวัดนี้ที่ระบุไว้อะไรเงี้ย
ครับ
มีทั้งเดินเท้า มีทั้งนั่งรถก็มีนั่งรถคือจากจังหวัดนี้นั่งรถไปจังหวัดหนึ่ง ไอ้ส่วนเดินเท้านี่คือโหสุดๆอะจากจังหวัดหนึ่งคือเดินไปอีกจังหวัดหนึ่งจริงๆ
โอ้โฮไกล
ใช่มันจะเป็นอย่างนั้นเลยมัน hard ใช่แล้วก็
ครับ
soft พวกผมก็เลยแบบ soft ๆแบบธรรมดาสบายหน่อยกินดีอะไรอยู่ดีอะไรทุกอย่างดีหมดแต่ทีเนี้ยมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งครับที่เขาอยากจะออกแต่ว่าไม่มีที่ให้ออก
อา
ประเด็นเนื่องจากว่ามันเต็มครับพื้นที่จังหวัดแต่ละจังหวัดที่เขา ออกมันอะไรเขาเรียกว่า มีลานงานอยู่อะ
ครับ
กระจายกระจายวงกว้างอะพี่แล้วทีนี้เขาเลยบอกว่าเขาไม่อยากกลับเขามาแล้วตั้งใจมาแล้วจะมา4
อืม
เดือนอะไรเงี้ย ทีนี้ เขาบอกว่ามีที่หนึ่งไปไหม บอกว่าเนี่ยตรงนั้นไม่มีคนละหมาดมีแค่ไม่กี่คนอะไรเงี้ย
อืม
เอาไหมอะไรเงี้ยเขาบอกไปที่ไหนก็ได้แบบที่ไปหมดอะขอให้มีที่ลงอะไรเงี้ย
ครับ
ปรากฏว่าไปลงพีพีพี่เกาะพีพี
เกาะพีพีเออ
ใช่พี่
โอ้
เป็นเกาะเรา เสาว่าจะมี ประมาณสักเกือบ20 คนนะครับกลุ่มนี้ที่ไป
ครับ
แล้วก็ ใช้เวลาไม่ถึงประมาณไม่ถึง40วันครับอยู่ไม่ถึง40วันไม่แน่ใจว่ากี่วันนะแล้วก็เปลี่ยนจังหวัดไปเรื่อยๆครับไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเร็วกว่ากำหนดไหมที่ออกก่อนหรือว่าช้ากว่ากำหนดไม่แน่ใจนั้นแต่รู้แต่ว่าไม่ปกติใช่
อืม ครับ ครับ
เนื่องจากว่าเกาะเนี้ยพอ มันหลังสึนามินะต้องบอกก่อนนะช่วงสึนามิ ใช่ สึนามิผ่านเกาะนี้ไปแมปแบบไม่นานมา
อืม
แบบระยะเวลา delay ผมมองว่าประมาณสัก3 อาทิตย์ได้ราวๆเนี่ย
อื้อฮืออืม
ใช่3 อาทิตย์ได้ ปรากฏว่ากลุ่มนี้เข้าไปแล้วอันนี้คือผู้ผมเจอเขาก่อนที่จะแยกกันไป ก็คือได้คุยได้พูดจาได้ทักทายอะไรกันมาหมดแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ผมมารู้ข้อมูลอีกทีคือตอนกลับนะก็คือเราต้องมาเจอที่เดิมเนี่ยเพื่อที่จะกลับ นั่นแหละทุกคนจะต้องเล่าประสบการณ์หมดว่าวันนี้เราไปเจอจังหวัดเนี้ยไปเจออะไรมาบ้างเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยสุเหร่าตรงนี้
อาๆ
อะไรนู่นนี่อะไรเงี้ยเขาเรียกว่างานของอิสลามงานดะวะวันเนี้ยช่วยเหลือ ซึ่งพี่น้องอะไรเงี้ยในชุมชนมุสลิมอะไรเงี้ยใช่ประมาณนี้ชวนมาทำบุญทำละหมาดอะไรเงี้ย
ครับ อา
อารมณ์ประมาณว่าแบบชวนมาละหมาดชวนมาแบบว่านั่งฟังโอวาทอะไรประมาณเนี้ยพี่
ครับ
ทีนี้พอไปถึงที่นู่นปรากฏว่า กลุ่มเนี้ยพอไปถึงอะ ประมาณเกือบ20 คนเนี่ยแบ่งกันผ่ากันคนละครึ่งพี่คนหนึงไปทางอะไรเขาเรียกว่าไปทางซ้ายคนหนึงไปทางขวา
อืม
ไปตามหมู่บ้านของสุเหร่านั้น เพื่อไปหาเขาเรียกว่า หลอกอารมณ์เหมือนถ้าเป็นของพุทธคือเจ้าวาดอะแต่ของอิสลามเขาเรียกว่าโต๊ะอิหมัม
ครับ
ไปหาใช่เพื่อจะมาถามข้อมูลของสุเหร่านี้ว่า ทำอะไรได้บ้างช่วยอะไรได้บ้างมีอะไรให้ช่วยไหม
อืม
อะไรเงี้ยพี่น้องมุสลิมมีกี่หลังคาเรือนมีกี่คนมีประมาณกี่คนอะไรเงี้ยข้อมูลอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยถามข้อมูลอะไรเงี้ยก็ไปหาปรากฏว่าไม่เจอพี่
ครับ ครับ อืม
เจอคนทั้งหมู่บ้านเลยพี่
ฮะ
เจอทั้งหมู่บ้านเลยใช่ถ้าคือเจอคนหมดเลยพี่แต่ว่าสึนามิ
เออ
ไปแล้วเมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้วแล้วมันตายหมดแล้วพี่มันไม่มีคนตั้งแต่ทีแรกเลยนะ
เออๆ
มันไม่มีอยู่แล้วตั้งแต่ทีแรกแต่ทีเนี้ยประเด็นคือว่าคนพวกเนี้ยไปเจอมากับตาแบบจริงๆจังๆอะ
แล้ว
ทุกบ้านเปิดประตูต้อนรับอย่างดี
อุ๊ย
พอเราแบบไปเดินผ่านหน้าบ้านพอเราจะชวนไปละหมาดอะไรเงี้ยชวนไป ฟังโอวาทอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็ออกมาต้อนรับในรูปแบบไหนรู้ไหมพี่เป้
แบบไหน
เปิดประตูแบบ หน้าตาแบบตื่นอ่ะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงรอลูกฉันก่อนฉันหาลูกฉันไม่เจอ
อุ๊ย
แล้วก็วิ่งประมาณเนี้ย ทีนี้ก็งงๆว่าคืออะไรแบบ
เฮ้ย
เหมือนตอบเขาเรียกว่าอิสลามเขาจะมีสลามใช่ไหมให้สลามแล้วก็ตอบสลามกลับใช่
ครับ
พอสลามบ้านหลังไหนปุ๊บหลังนั้นเปิดทันทีเลยตอบสนองทันทีเลย
อืม
แต่ก่อนหน้านี้มันไม่มีคนตรงนั้นตายหมดแล้วไม่เหลือเลย
โอ๊ย
ใช่ ปรากฏว่าไอ้กลุ่มที่ว่าผ่ามาสองฝั่งเนี่ยเขาไปฝั่งซ้ายฝั่งขวาใช่ไหม
ครับ
ไม่เจอก็ยังไม่มีอะไรใช่ไหมเขายังไม่รู้เลยไม่รู้ว่าคืออะไรไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
แต่อีกวันหนึ่งอ่ะวันถัดไปอ่ะเขาได้สลับไปคนละฝั่ง
เออ
ใช่แล้วทีเนี้ยข้อมูลมันก็คือเป๊ะเลยพอมาเจอกันมาแล้วแบบ พอไปเจอโต๊ะอิหมัมพอดี
ครับ
ในวันที่สอง เขาบอกว่า ให้ข้อมูลพื้นที่นะอะไรอย่างงี้ แล้วทีนี้ไอ้กลุ่มชุดที่ว่าไปธุดงค์เนี่ยเขาก็บอกว่าเราได้ไปเยี่ยมบ้านประชาชนมาตรงนี้อย่างเงี้ย
ครับ
ซ้ายมือฝั่งนี้ขวามือฝั่งนี้ของนี้อะไรเงี้ยอันนี้คือใครเหรออันนี้คือใครอะไรถามบอกอ๋อตรงนั้นเขาตายกันหมดแล้วไม่มีคนแถวนั้น
โอ้แล้วไปเจอใครเออ
ทีนี้กลุ่มนี้ก็บอกว่า ไปได้ไงผมไปบ้านในที่หลังคาสีเขียวๆเนี่ย
อืม
มีลูกสองคนกับ คนแก่ๆคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกใช่ใช่ใช่นั่นน่ะตายหมดแล้วที่พูดเนี่ย
อื้อฮือ
บอกเนี่ยเพื่อนฉันเองพวกนั้นน่ะ
อืม
ตายหมดแล้ว
อืมๆ
แบบ เหวอทั้งแก๊งอะพี่ทั้งหมดที่ไปนี่คือว่าเหวอคาที่เลยนะเพราะเวลาประชุมอิสลามเขาจะประชุมวงใหญ่เลยก็คือพร้อมกันหมดเลย
ครับ เออ ครับ
ก็คือสตันกันหมดเลยพี่นิ่ง ไม่รู้ว่าคืออะไร ทีนี้เขาบอกว่าเนี่ย เขาอะใช้ชีวิตอยู่ตรงเนี้ยเขาไม่เจอนะ
ครับ
แต่ว่ามีคนที่ว่าไปธุดงค์เนี่ยแสวงบุญน่ะ
อืมอือๆๆ
ใช่ กลับตอบสนองพวกเขาหมดเลยใช่ก็คือเจอกันทั้งหมู่บ้านเลยแบบอย่างนั้นในหนังอะพี่
เออๆๆๆ ครับ
พูดแล้วไม่น่าเชื่อนะแต่แม่งเหมือนในหนังประมาณนี้เลย
ใช่
อารมณ์เหมือนไม่มีใครบอกความจริงก่อนแล้วปล่อยให้เดินนะ
ครับ
แล้วไปเจออะไรไม่รู้ทั้งหมดเลยแต่กลับรู้ว่าเป็นเรื่องจริงเพราะว่ามีคนยืนยันพื้นที่คนหนึ่งก็คือเจ้าอาวาส
อืมอื้อฮือ
เจ้าอาวาสบอกใช่บ้านหลังเนี้ยใช่คนนี้คนนี้บ้านหลังนี้อายุประมาณเท่านี้เท่านี้คนคนนี้ตอบแบบนี้ใช่ไหม
ครับ อืมๆ
มีบางคนตอบว่าเปิดมาปุ๊บ ช่วยหาลูกฉันหน่อยช่วยหาลูกฉันหน่อยหาไม่เจอเมียฉันไม่รู้อยู่ไหนอย่างเงี้ยแต่ละคนจะพูดประมาณแนวเนี้ย
ครับ อา
บางคนก็ประมาณว่าแมวฉันแมวฉันหายแมวฉันหาย รักแมวอะไรเงี้ยแมวเป็นตัวสุดท้ายที่อยู่ด้วยอะไรเงี้ย
โอ้โฮ ครับ
คือมันเหมือนวิสุดท้ายของการตายของเขาเนี่ยเขาตายไม่รู้ตัวพี่ผมมองว่านะ
อา ใช่
คือเหมือนคนตายก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายอยู่ในวิกฤตแบบกำลังวิ่งหาอะไรสักอย่าง
ครับ อืมๆจิต
หนีตายประมาณสักอย่าง
สุดทจิตสุด
ทรงนั้นหมดเลยครับบอกส่วนใหญ่
เหมือนจิตสุดท้ายเขาอะนะ
น่าจะมั้งพี่เป้ผมเดาไม่แน่ใจนะแต่รู้แต่ว่าพฤติกรรมที่เขาสอมาเนี่ยผมมองว่าเป็นวินาทีที่ว่า
เออๆ
หาอะไรสักอย่างแล้วหาไม่ได้แล้วก็ตายในน้ำแต่ว่าภาพไม่ได้ไปตัดที่น้ำนะตัดที่จิตที่มันต้องการอยู่อะจิตที่มันห่วงอยู่อะ
อื้อฮือ ครับ อา
ที่มันยังแบบติดใจอยู่อะ
ๆครับ
อันนั้นมากกว่า
อืม
ทั้ง10กว่าคนนี่คือสตันเงียบกริบนั่งฟัง เขาบอกว่าไอ้เจ้าว่าก็บอกว่า โตอิหมัมแกบอกว่าแกมีบุญนั่นน่ะที่แกพวกท่านมาที่เนี่ย
เออๆ
ทำให้คนพวกเนี้ย ได้ตอบสนองของเขาว่าเขาเรียกว่าให้สลามและสลามกลับ
อืม ครับ
ของอิสลามจะเป็นประมาณว่าขอความสันติสุขจงมีแด่ท่าน
อา
ทีนี้มันต้องมีคนตอบกลับมาแบบนี้ในของหมวดอิสลามนะและหมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านอิสลามหมดเลย
ครับ
เลยสามารถทำให้เห็นภาพวินาทีนั้นสภาพนี้แต่งตัวแบบนี้หน้าตาแบบนี้เป๊ะเด๊ะเลยพี่เป้
อื ม ครับๆ
เพราะว่า คนที่ว่าเป็นโต๊ะอิหม่ามแกอยู่ในเหตุการณ์จริงๆ
อา
และแกรอด
ครับ
แค่นั้นเองแบบว่าทั้งแก๊งนี่คือแบบว่าเหวอแดกต้องเปลี่ยนจังหวัดอ่ะ
<chuckles> เออ
ใช้คำว่าเปลี่ยนจังหวัดอะก็คือ
อยู่ไม่ได้
มันไม่ได้อ่ะใช่เพราะไม่รู้จะอยู่ต่อทำไมใช่ไหมในเมื่อรู้ว่ามันไม่มีอะไรแล้ว
เออๆ ครับ
ถ้าไม่เจอเจ้าอาวาสคนนั้นอ่ะอาจจะทัวร์นาเมนต์หลายวันอยู่อะ
อืม
อาจจะไปเรื่อยอยู่อะอาจจะเจอ story มากกว่านี้ก็ได้ผมมองว่าอย่างนั้นนะ
ใช่ ครับ
แต่ดีที่ว่าพอรู้ว่าเหตุการณ์อย่างนี้ปุ๊บกัดฟันอยู่แค่เท่าที่จำเป็นแล้วไปเลย
ครับ
ข้อมูลพวกนี้ทั้งหมดถูกเล่าในวันที่จะกลับพร้อมกันพวกผมก็ไปเจอเขาเหมือนเดิม
อื้อฮือ
เจอปุ๊บมันต้องขึ้นบนบัลลังก์อะไรโต๊ะนั่งใช่ไหมแล้วก็พูดในสิ่งที่เราไปช่วยมาไปทำมาอะไรอย่างเงี้ย
อา ๆ ๆ
ปรากฏว่าเขาเล่าใช่
เขาพูดแบบนี้เลยเหรอ?
ผมก็เหวอฟังกันหมดเลยเหวอแบบ
<chuckles> เออ
เฮ้ยบ้าได้ด้วยเหรอ
ๆ เออ
จริงๆดิแบบ ช็อกกับพี่เว้ยช็อกใช้เขาว่าช็อกเพราะว่าผมเห็นเหตุการณ์หมดเลยว่าเขาไม่มีที่ลง
ครับ อืม
แล้วหน้าแบบว่าหงอยหมด
อืม
หน้าแบบเหมือนคล้ายๆแบบไม่มีที่ไปอ่ะต้องการธุดงค์ต้องการบวชอะไรเงี้ยอยากจะบวชมากเลยอะไรเงี้ย
ครับ อืม
แต่สุดท้ายสิ่งที่เขาเจอคือแบบ เต็มเต็มเลยพี่
เออ
ใช่มันไม่ได้ช่วยใครเลยอ่ะเนี่ย
ครับ
โดนหลอนก็คือทุกคนแบบหลอนหมดเลยอ่ะสภาวะจิตไม่ดีแล้วอ่ะ
อืม อืม ๆ
ต่อให้กลับไปแล้วนะก็ไม่โอเคอะพี่
ครับ
ผมมองว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า ตั้งใจไปทำดีนะแล้วก็ดันมาเจออะไรอย่างเงี้ยใช่แต่เจ้าว่าแกบอกว่าเนี่ยแหละคือ
อืม ครับ
ได้ช่วยเรียบร้อยแล้วเขาบอกไม่ได้ช่วยคนนะแต่ช่วย
อืม วิญญาณ
ดวงวิญญาณทั้งหลายที่แบบว่ามัน
อา
บางคนยังสับสนอยู่ว่าตัวเองติดอยู่อะไรอะไรเงี้ย
ครับ
ในอิสลามจะมีบทกล่าวพี่ พอบทกล่าวไปเนี่ยเหมือนคล้ายๆแผ่เมตตานะถ้าเป็นของพุทธอะผมมองว่าประมาณนั้น
อาๆ อาครับ
อะไรประมาณนั้นเรื่องราวประมาณนี้นะพี่
ครับ เฮ้ย
ครับเป็นเรื่องเมื่อสึนามิช่วงสึนามิใช่
คืองี้ ถ้าเปรียบเหมือนกับศาสนาพุทธอะนะครับ
อืม
เขาจะมีความเชื่ออย่างงี้ครับ คือ เราพูดถึงว่า การที่ดวงวิญญาณเขาสามารถสื่อกับเราได้ หรือมา ตอบโต้กับเราได้นะครับ 1 เลยนะครับ
ครับ
ในที่นี้โต๊ะอิหม่ามนั่นก็คือเหมือนกับหลวงพ่อเปล่า?
ใช่ครับใช่ถูกต้องเลยครับถูกต้องอืม
อาใช่ถ้าเป็นศาสนาพุทธก็เหมือนกัน เหมือนหลวงพ่อเหมือนกัน แต่ว่าเป็นหลวงพ่อทางพระอะนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าคน
ใช่ครับ
ถ้าท่านหรือว่าบุคคลประเภทเนี้ย เดินทางไปไหนเนี่ย พวกวิญญาณหรือว่า สิ่งแบบเนี้ย เขาจะสัมผัสได้ครับว่าคนคนนั้นน่ะเขาจะมี
ครับ อืม
เขาเรียกว่าพลังบวกแค่ไหน อา หรือมีบุญ
อืม
หรือว่ามีพลังบวกแค่ไหนที่เขาอยากจะ
อ่า
ขอส่วนบุญ หรือว่าจะรับบุญกับตรงนี้ได้ อันนี้คือความเชื่อของศาสนาพุทธอะนะครับ
อ่า ครับใช่
เหมือนหลวงพ่อเนี่ยเวลาท่านเดิน หรือว่าเข้าไปในสถานที่ที่มีคนตาย หรือเยอะ ๆ แบบเนี้ย ทั้งบ้าน เงี้ย ในที่เนี้ยก็เหมือนกับว่าวิญญาณนะเปิดต้อนรับ
ครับ
เหมือนกับ พยายามทักทายหลวงพ่อ นะ
open heart อย่างเงี้ยประมาณแบบอ๋อ
อา ๆ เออ แล้วก็อยากจะ ให้หลวงพ่อเนี่ยท่านช่วย หรืออยากจะให้เห็นจิตสุดท้ายของเขาเนี่ย ที่เขายังติดอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
เหมือนให้ท่านเนี่ยปลดปล่อยหรือว่ามาขอส่วนบุญประมาณนี้เลย เหมือน
อืม
ให้คุณบังเล็กคิดว่าเราตัดเรื่องผีหรือตัดเรื่องวิญญาณออกไปเราเห็นใครสักคนหนึ่งที่เขามี เขาเรียกว่าบุญญาธิการหรือมีคนที่เขานับถือเนี่ยเดินผ่านเนี่ยเราจะก้มกราบประมาณอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ
ครับ อืม
เออดวงวิญญาณก็เหมือนกันเขาจะเห็นพลังบวกเขาจะสัมผัสได้แบบนี้เหมือนกัน เออ
ก็ถือว่าได้ช่วยจริงๆอะ
ใช่ๆแต่จริงๆแล้วบางคนที่เขาไม่เห็นน่ะเขาก็ไม่รู้ว่า
ได้ช่วย ครับ
ได้ช่วยอะไรแต่คนที่เขาเห็น
อ่า
ในที่ที่เขาไปที่เขาไปบวชเนี่ยกลับกลายเป็นไปช่วยวิญญาณมากกว่า
อืม
โอ้
แล้วช็อกหมดเลยนะไอ้เกือบ20 คนนั้นอะช็อกคือแบบว่าสภาวะไม่ค่อยดีอะสภาวะจิตไม่ค่อยดีเพราะว่า
ช็อกสิ แล้ว
มันอะไรย้ำคิดย้ำทำในตอนเวลาเขานอนใช้ชีวิตอะไรเงี้ย
เหตุการณ์เพิ่งจะผ่านมาสัก2-3อาทิตย์เองอะเพิ่งสดๆเลยนะ
วน สามอาทิตย์ก็ใช่ครับราวๆนั้น
เออ แค่3อาทิตย์ผมยังเชื่อว่ายังเขายังไม่ได้เคลียร์สถานที่
มันเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าอะไรเขาเรียกว่าไม่ใช่อยู่ในเมืองจ๋าเลยมันเป็นหมู่บ้าน
เออ
แบบเล็กมากแล้วติดชายเลนแบบสุดๆแต่มันโอกาสในการรอดคือมันไม่มีอยู่แล้ว
ถูกใช่ ถูก
ประมาณนั้นอะ
การเขาเรียกว่าการปรับปรุงหรือว่าอะไรใหม่ๆเนี่ยผมว่าการฟื้นหรือฟื้นตัวเนี่ยผมว่ายังไม่สมบูรณ์เลยนะถ้าไปสภาพแบบนั้นอะนะโอ้โฮ
อ่าครับ คนที่ไปนี่คือเตรียมไปช่วยหมดเลยนะเขารู้อยู่แล้วว่าต้องมีงานให้ช่วยคือต้องมีซ่อมบ้านซ่อมนู่นซ่อมนี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทำสุเหร่าให้ดีขึ้นนู่นนี่นั่นเขาโดนสึนามิใช่ปะล่ะ
อืม ใช่
แต่แค่ไม่รู้ว่ามันจะมีการตายทั้งหมู่บ้านเขาไม่รู้
ครับ
<laughs> แค่นั้นเอง
กับ กับ
ผมโคตรบาปเลย
เออกลับกลายเป็นเรื่องที่มาพูดกันหรือว่ามาที่เขาไปแสวงบุญหรืออะไรก็แล้วแต่นะกลับกลายมาพูดกันแบบไปเจอกันเรื่องเดียวกันหมดเลย
ครับอืม ครับ ใช่
<chuckles>
ซ้ำกันทั้งสองกลุ่มเลยแยกกันไปสลับกันไปสองฝั่ง
เออ นั่นก็เป็น นั่นก็แปลว่าเป็นการเขาเรียกว่าย้ำเพื่อว่า
ชัดเจนมาก
ชัดเจนให้มากขึ้นนะครับเอาล่ะเรื่องนี้อาจจะไม่ได้มีผีจ๋าที่เอามาหลอกให้เห็นแต่ในสภาพที่เขามาเนี่ยเขาอาจจะเป็นจิตสุดท้ายของเขาที่เขากำลัง
ใช่
อยู่กับอะไรอยู่กำลังกังวลกระวายใจติดอยู่กับกำลังหาคนรักหรือหาสิ่งที่ตัวเองรักอยู่อะนะ
ครับ
เออเออถามนิดหนึ่งคุณบังเล็กตอนที่
ครับ
พวกเขา นักแสวงบุญเนี่ยที่เขาไปหาที่ไปเจอกับสภาพแบบเนี้ยที่ชาวบ้านเขาเปิดประตูมาต้อนรับถามนู่นถามนี่อะสภาพที่เขาเห็นเขาเล่าให้ฟังไหมว่าที่เขาเจอเป็นสภาพหน้าตาแบบไหน
หน้าตาเป็นคนออกเลอะพี่ออกเลหมดเลย
ปกติ ก็คือไม่ใช่เป็นแบบเละเหมือนผีเหมือนไม่ได้อืดไม่ได้บวม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนปกติจะอารมณ์ประมาณว่าโต๊ะแบมบอกว่าบ้านเนี่ยชอบ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไอใส่เสื้อสีนี้ประจำเลยเนี่ยตัวนี้เนี่ยคนเดียวเนี่ยก็คือเป๊ะยันแบบนั้นเลยพี่
โอ้ยก็คือเหมือนกับเขาใช้ชีวิตอยู่ปกติของเขา
มันมัน แมปเดียวกันเลยใช่ใช่ครับ
อ๋อครับยังโชคดีไง เนี่ย
ฮะ
ยังดีไงที่จะเห็นในสภาพที่เขาแบบเป็นเหมือนกับตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่
ใช่
แต่ถ้ามาแบบโอ้โฮ
<laughs>
แบบนั้นก็ไม่ไหวอะนะ
ตอนนั้น <coughs> ผมว่า
เออ
ผมว่าตัวใครตัวมันแล้วอย่างนั้นนะ
อืม ครับได้ครับเรื่องนี้
ถ้าเกิดว่ามาในทรงที่แบบว่าเรียบร้อยแล้วฮะ
โอ้นะ
คงอยู่ไม่ถึง2-3 วันผมว่า
ผมว่าวันเดียวน่าจะไปแล้ว อาได้ครับคุณบังเล็กขอบคุณมากนะครับ
สั้นหน่อยนะพี่นะเรื่องสั้นหน่อยแต่ว่า
ไม่เป็นไรสั้นๆยาวๆได้หมด
มันแปลกว่ามันมีอยู่จริงบนโลกแปลกดี
อืมแปลกครับสำหรับคนที่เขาไม่ได้เจอนะมันเป็นเรื่องแปลก
ผมอยู่ในคนที่เขาแบบว่าแสวงบุญด้วยกันแล้วไปแค่แยกทางไปคนละทางแค่นั้นเอง
อืมๆ
มันรู้สึกขนลุกตรงที่ว่าผมมีโอกาสไปได้เหมือนกันไงแค่นั้นเอง
ครับอืมนะฮะ
แต่ว่าโชคดีแล้วที่ไม่ได้ไปผมว่าดีแล้ว
แล้วก็เหตุการณ์นี้ครับมี หลายเหตุการณ์มีใครหลายคนที่เขาไปเจอกับเหตุการณ์ของสึนามิเนี่ย
ครับ
เออแล้วก็ เจอในสภาพที่โหดร้ายน่ากลัวกว่านี้อีกเยอะนะ
มี
มีเหมือนกันครับ
เชื่อผมเชื่อครับ
ได้ครับคุณมาเล็กขอบคุณมากที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้เรามาเล่าให้เราฟังนะ
ครับผม ครับครับครับ ครับผมครับครับขอบคุณมากครับพี่เป้ครับครับ
แล้วก็ก่อนวางสาย ก่อนวางสายเดี๋ยวทำงานต่อใช่ไหม
สั้นหน่อยนะไม่ว่ากันนะพี่นะ
ไม่ว่าไม่จะสั้นจะยาวได้หมดแค่มา
<laughs> อ่าได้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 
เล่าให้พอก็ขอบคุณมากแล้วอ้าว
ครับครับขอบคุณเช่นกันพี่ครับครับขอขอบคุณทุกคนที่เป็นผู้รับฟังแล้วก็ทางบ้าน
ดูแลรัก
แล้วก็ขอบคุณพี่เป้พี่ขวัญขอบคุณสวัสดีพี่ขวัญด้วย <laughs> ฝากกันทีครับผมพี่ขวัญเขาจะต่อจากผมใช่ไหมเห็นแกบอกอยู่
ครับ ดู ใช่
โอเคโอเคครับผมครับผม
ๆยังไง ยังไงคุณเล็กดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ได้ครับพี่ได้ครับได้ครับช่วงนี้ฟ้าคะนองหน่อยนะพรุ่งนี้
ครับครับ ครับ
<laughs> ดูแลตัวเองด้วยพี่
ครับครับ
<coughs> สวัสดีครับพี่ผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ